อ่าก็โอเคผมสวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง YouTube ทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูดปั้ง ChannelTH อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมารีวิวปี๊บนะครับขนาด ห้าสิบห้า ลิตรจากร้าน DirtStation Ratchaburi นะครับผมเพิ่งไปรับมาสดๆร้อนๆเลยอันนี้เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยนะ อ่าก่อนจะไปภายในดูภายนอกก่อนดีกว่า อ่านี่จะเป็นล็อกนี่จะเป็นภายนอกนะครับผม งานถือว่า โคตรดีอ่ะสำหรับผมนะสำหรับผมนี่คือโคตรดี
ยางสวยนะทุกคนดูดิ แบบที่จับจับดูอันนี้สวยนะทุกคน
ใช่ มีลูกเล่นนิดหน่อยนี่นะฮะมีลวดลายเล็กน้อยนะครับผม
ใช่ไหม
มีเนียมสำหรับยึดสิ่งของก็แข็งแรง แน่นหนา
เออ นั่น
นะครับประมาณนี้นะ ก็หนึ่งชุดก็จะจะมีเป็นชุดน็อต ชุดน็อตแล้วก็ถาดนะครับติดมากับตัวปี๊บนะถาด
อุ๊ยติดเหรอ
นี่นี่อันนี้มาตัวปี๊บนะครับผมแล้วก็พวก spool เนี่ยชุดรองแล้วก็น็อตพวกนี้คือมากับตัวปี๊บครบเซ็ตคือพร้อมติดตั้งได้เองแบบง่ายๆเลย นะครับ
อันนี้เราไปรับมาเราก็มาติดตั้งเองที่บ้านนะทุกคน
ใช่ เพิ่งไปรับมาเที่ยงเองผมขับรถไปเอามาที่จังหวัดราชบุรีนะครับผม อ่าส่วนราคา ราคาก็คือสี่สิบห้าลิตรเนี่ยจากราคาปกตินะครับผม สามพันเก้าร้อย บาทตอนนี้ลดเหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ต่อมาเป็นไซส์ของผมนะห้าสิบห้าลิตรจากราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับตอนนี้ลดพิเศษเหลือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับแบบนี้นะแบบผมเลยนะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือขนาดหกสิบห้าลิตรที่ใหญ่เลย จากปกติ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมตอนนี้ลดเหลือเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าหากใครสนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจ
ไปข้างบนนี่
ไว้ข้างบนข้างล่างทุกที่เลยผมใส่ทุกที่เลยนะครับผมก็ไปติดต่อทางเพจแล้วก็
อืม
ถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
แต่ยางยางสวยทุกคน
อ่า แต่สำหรับผมถามว่าเป็นยังไงคือดี นะครับคือดีตอนแรกผมคิดว่าจะเอาสี่สิบห้า แต่คิดเราเคยใช้แล้วไงสี่สิบห้าเทปลบหน่อยลดมา คือเราเคยใช้สี่สิบห้าไปแล้วเราว่ามันมันแคบไปหน่อยหนึ่งนะ สองฝั่งนี้มันจะแคบหน่อยหนึ่งแต่อันเนี้ยมันจะยาวกว่า อ่าคร่าวๆประมาณนี้ป่ะดูข้างในกัน
เนี่ยขนาดสี่สิบห้ามันพอดีนะทุกคนคือแบบ
ห้าสิบห้า
เออห้าสิบห้ามันพอดีเลยทุกคน
เออ อ่านี่ล็อกครับสวยงามนะมี
อืม
สกรีนโลโก้ด้วยนี่ล็อก
โลโก้
ล็อกเปิดล็อก นี่สวยงามครับผมคืองานดีครับผมคุ้มค่าเกินราคาจริงๆบอกเลยไม่ได้อวยนะอันนี้ผม ผมไปซื้อมาด้วยตัวเองนะไม่มีใครมาเป็นสปอนเซอร์ผมนะ
เออ เออให้ดูภายใน
อ่าดูภายในกันเนี่ยใหญ่เบิ่มครับอืม
เดี๋ยวดู
อ่านี่ภายใน
ภายใน
ก็จะบุอย่างสวยงามครับ
อืม
แบบนี้เลย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อลายข้าวหลามตัดเหรอ <laughs> ใช่ไหม นี่แหละข้าวหลามตัดแหละเป็นเป็นหนังบุมาให้เรียบร้อยครับงานถือว่าเนียบมากเลยอันนี้เป็นสายรัดภายในนะ นี่ ถ้าใครกำลังหาอยู่นะดูคลิปผมแล้วตัดสินใจได้เลยนะผม ด่วนๆนะครับของมีจำนวนจำกัดนะ หลังจากที่ผมลงคลิปไปก็คือจากคลิปผมเนี่ย
อืม
ก็คือ
ไม่รู้จะหมดแล้วหรือเปล่า
โปรโมชั่นเนี้ยมันมันมันตามจำนวนสินค้าทั้งหมดก็คือหมดแล้วถ้าถ้าทุกคนทักไปแล้วทันก็คือดีใจด้วยนะครับผม อืม
ได้ราคานี้ไป
ใช่ คุณได้ของดีราคาที่เป็นมิตรนะครับ แล้วก็คุณภาพงานไม่ได้ขี้เหร่นะครับ นี่ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้ามารีวิวปี๊บหลังปี๊บบนขนาด ห้าสิบห้า ลิตรจากร้าน Dirt Station ราชบุรี ถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยนะครับพี่นะ <laughs> ถ้าพี่ดูอยู่ผมขออภัยด้วยนะครับผมผมอ่ะก็ประมาณนั้นแหละนะ อืม อ่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับปู๊ดปั้งจะพาเที่ยวที่ไหน ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์กันเข้ามาเลยขอบคุณครับผม
เร็วๆนี้แหละทุกคน
ไป